สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทที่ สิบ นะคะ ในบทนี้นะคะจะเป็นบทนำของ AI ค่ะ เกี่ยวกับเครื่องจักรเรียนรู้เชิงลึก หรือ Deep Learning นั่นเองค่ะ Deep Learning นะคะจะใช้อัลกอริทึมแบบสายใยประสาทต่อกันเป็นชั้นๆ ค่ะ เพื่อเลียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ ในบทนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานของ AI และเข้าใจชนิดของ AI แบ่งตามขีดความสามารถค่ะ ในบทนี้นะคะจะประกอบไปด้วย ห้า หัวข้อดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หลักสำคัญของ AI สอง คำจำกัดความของ AI สาม การทำความเข้าใจของ AI หนึ่ง สี่ การทำความเข้าใจของ AI สอง และ ห้า ค่ะ เส้นทางสู่ เอ จี ไอ เรื่องของ AI นะคะ เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ อย่าเสียเวลาเราไปเรียนรู้กันเลยดีกว่าค่ะ